บอลน้อยให้เก่งบักขามเตะท่วม ที่หนึ่งครับมาเลเซียเสิร์ฟ ผมบอลน้อยปิ้นครับเก่งยังทันไหมครับ โอ้โหลูกนี้แก้ไขดีครับ ให้ช็อตครับลูกนี้โอ้โหลูกนี้เหยียบนะครับขึ้นไปเหยียบนะครับ สองนี่จะมองเห็นนะครับว่าบล็อกอยู่ตรงไหนนะครับ พื้นที่จะกว้างนะครับ ยังเปิดหัวอยู่ทันไหมลูกนี้ครับมาเลเซียเตะกลางขอดครับโอ้โดนเกี่ยวครับ เก่งชงเองกินเองครับโอ้โห6 เท่า ขวาสุดโอ้ยังอยู่ครับเก่งบอลน้อยเก่งบักขามลูกนี้เตะท่วมครับ โอ้ยังได้อยู่ครับ โอ้โห มาเลเซียเสิร์ฟมา ปิ้นครับลูกนี้เก่งต้อง แตะยอดโอ้โหลูกนี้ครับมาเลเซีย โอ้เดาทาง พลาดนิดเดียวนะครับตัวชงนะครับ ไทยขึ้นนำ 8-7 เกาหลีชัดแจ๋วนะครับ เสียนำ1 คะแนนนะครับ เก่ง โอ้โหไปเปิดเข่านะครับตัวทำของบอลน้อยเสิร์ฟ ไปเบาๆนะครับโอ้โหปิ้นนะครับ โอ้โห ลูกนี้ขึ้นไปเหยียบนะครับ เกมเสิร์ฟของมาเลก็ ยังไม่ดุดันเท่าไหร่นะครับ ชมรมตะกร้อบ้านคูเมืองชัดเจนครับผมนะครับ เซตที่1นะครับเก่งบะขามชงเองกินเองครับลูกนี้ครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับที่ตามรับชมนะครับ มาเลยตามห่างนะครับ บอลน้อยยังอยู่ครับ ให้ช็อตครับลูกนี้ครับโอ้ติดบล็อกครับ ลูกนี้บุญคุ้มทิพย์วงศ์ก็เปิดให้ศิริศักดิ์ อนุรุณครับบุญคุ้มทิพย์วงศ์เตะหายครับลูกนี้ครับ อยู่ที่ไก่บุญรัตน์รับชมตามครับ ศรีศักดิ์ให้โอ้โหลูกนี้ครับให้ช็อตนะครับ บุญคุ้มทิพย์วงศ์ก็ยังไม่พลาดนะครับ ชงเองกินเองครับลูกนี้เรียบร้อยครับ นำไป เป็น5-1ครับสำหรับไทยแลนด์ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับขอบคุณที่ไลค์ที่แชร์ครับบอลน้อยเก่งบะขามเตะฉีกนะครับ ยังได้อยู่ครับลูกนี้ครับบอลน้อยโอ้โหเตะท่วมครับลูกนี้ครับบุญคุ้มทิพย์วงศ์ครับหมายเลข5นะครับ ไทยแลนด์ขึ้นนำครับ9-7ครับเซตที่2ครับ โอ้ลูกนี้ครับให้แทงไปที่หัวเสาครับ ถือว่าเป็น นักตะกร้อทีมเวิร์คครับสำหรับเก่งบอลที่เล่นด้วยกันมานานครับรู้ใจครับรู้ใจแค่มองตรง ลูกนี้โอ้เปิดล้นไปครับเก่งบะขามต้องยกให้บอลน้อยครับ นี่เตะแค่ลงครับลูกนี้ครับ ยังได้อยู่ครับบอลน้อยครับ ให้ท่วมไหมลูกนี้ครับ โอ้ลูกนี้เตะท่วมครับ ขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์ที่สนับสนุนการถ่ายทอดสดนะครับยันตันตัวนะครับสนับสนุนการถ่ายทอดสดนะครับ ลูกนี้บอลน้อยชงเองกินเองครับลูกนี้เรียบร้อยครับ โอ้บอลน้อยปิ้นไปนิดนึงครับแต่เก่งไม่พลาดนะครับ ที่สองครับ ซ้ายสุดครับเรียบร้อยครับลูกนี้ครับ ลูกนี้ น่าจะคนเดียวมั้งครับลูกนี้ครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ1 2 3ครับ บุญคุ้มทิพย์วงศ์แล้วเก่งบะขามลูกนี้สรุปผลการแข่งขันครับเป็นไทยแลนด์เอาชนะมาเลเซียไปได้21